สวัสดีครับ EP ที่ 128 พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 2 ปีมะเมีย ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตาตอนนี้ผมกำลังทำคลิปต่อเนื่องขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านที่สนใจศึกษาวิชานี้สามารถสั่งซื้อตำราผ่านช่องทางไลน์ได้ที่ LINE ID 0619642519 แถมแผนที่ชีวิต1ดวงชะตาพร้อมคลิปการเขียนแผนที่ชีวิตและแนะนำการอ่านพื้นฐานดวงชะตา พื้นดวงของคนที่เกิดวันอังคารเดือน 2 ปีมะเมีย เป็นคนใจดีพูดจาดีรักเงินเป็นชีวิตจิตใจ เป็นคนที่มีความภาคเพียรเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครมีรสนิยมสูงรักศักดิ์ศรี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีพลิกสถานการณ์เก่งมีชั้นเชิงธุรกิจที่ดีมีความมั่งคั่งร่ำรวยดีแต่ต้องระวังเรื่องของความคิดในบางครั้งคิดเลื่อยเปื่อยบางอารมณ์นอนเป็นผักแช่อยู่เฉยๆไม่อยากทำอะไรและอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้อันนี้ต้องระวัง ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัวถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลงชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิดไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านยังมีอยู่4ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ 3. สติปัญญาให้กันไม่ได้และ 4. ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดีทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวันเลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ช่วงเดียวครับคือช่วงอายุ 63 ถึง 64 ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเกิดอุบัติเหตุอันตรายร้ายแรงอาจถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปีมีช่วงไหนบ้างที่ดวงตก เริ่มต้นจากอายุ 4-5 ขวบ 22-23 26-27 48-49 52-53 63-64 67-68 85-86 และ 89-90 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆกิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยงอย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้เราทุกข์และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุขให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดีปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุขเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปเกิดเป็นคนมันต้องมีอารมณ์คิดนึกเป็นปกติอยู่แล้วแต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันรู้แล้วก็แก้ปัญหากันไปธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกต่างๆสัญญาคือความจำสังขารหรือจิตตสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ความรู้ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไปจำแค่บอกให้รู้เฉยๆว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดมาจากไหนแค่รู้แล้วก็แล้วไป ธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไปรู้ไม่ทันก็แล้วไปทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตามสำหรับคนที่กังวลอยากทราบดวงชะตาล่วงหน้าในปีนั้นในเดือนนั้นหรือหาช่วงจังหวะในการทำธุรกิจสามารถตรวจดวงละเอียดกับผมได้ที่ LINE ID 0619642519 ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ